คลิปนี้นะครับโอมี Civic เอฟ บี นะครับ Minor Change มาแนะนำนะครับ รุ่นนะฮะ หนึ่งจุดแปด E Sport ปี สองพันสิบสี่ จด สิบห้า ไมล์ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เท่านั้นนะ ประวัติเช็คศูนย์ครบตามระยะนะ รถมือเดียวนะครับ คันนี้รถสวยมากเลย ใครที่หาโฉมนี้อยู่นะครับ หน้าจอกลางกล้องถอยเบาะไฟฟ้าครบ ตามมาชมได้เลยครับ รถสวยครับ คันนี้นะฮะก็เพิ่งรับเข้ามาใหม่นะครับ สภาพรับเข้ามาเลย ยังไม่ได้ปรับสภาพสีเลยนะครับ ก็จะมีรอยที่วงๆเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวช่างก็จะไปเก็บงานให้นะครับ พวกนี้รถมือสองเนี่ยเวลาเข้ามามันจะมีรอยทุกคันแหละนะครับ แต่ว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักเข้ามาแน่นอน มาเดี๋ยวดูก่อนนะฮะสำหรับรุ่น Minor Change นะครับ สิ่งที่แตกต่างไปจากรุ่นก่อนเห็นตัวกระจังหน้าใช่ไหมนี่นะครับ กระจังหน้าโฉม Minor Change รุ่น อี เอส เนี่ย อี เอส ก็คือคำว่ามาจากคำว่า E Sport นะครับก็จะมีชุดแต่งรอบคันแบบนี้จากโรงงานนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ด้านหลังจะมีสติ๊กเกอร์คำว่า Sport ด้วยนะครับ เป็นชุด part ที่มาจากโรงงานเลยนะฮะ นี่มีร่องรอย มุมกันชนด้านหน้าซ้ายเห็นไหมเนี่ยน่าจะเลี้ยวไม่พ้นนะครับ เก็บงานให้ทุกคันนะครับ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง ยางดีด้วยโยโกนะครับจะเป็นชุด part จากโรงงานสำหรับรุ่นนี้เลยนะรอบคัน Minor Change เนี่ยมันจะมีรุ่นท็อปกว่านี้อีกก็คือ E Sport ก็ E Navy นะครับ E Navy ก็จะเป็นรุ่นท็อปกว่านี้นะครับดูด้านหลังเห็นไหมจะมีสติกเกอร์นะครับคำว่า Sport อยู่ตรงนี้นี่นะครับเซ็นเซอร์ถอยสองจุด สเกิร์ตด้านท้ายนี่ก็มาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลยครับสำหรับรุ่นนี้ สปอยเลอร์หลังน้ำมันก็รองรับ อี แปดสิบห้า ได้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย รอบคันนะครับ ไม่ช้ำเลยนะคันนี้ลูกค้าท่านเดิมก็ดูแลรถดีนะครับ คิ้วบันไดคิ้วกันศาสตร์ครบมาเดี๋ยวพาชมภายในต่อครับมาดูภายในรถกันต่อนะครับ เบาะเป็นสีเบจนะครับ นี่ยังไม่ได้ฟอกนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการฟอกเบาะให้ด้วยนะฮะนี่คิ้วบันไดมีให้ครบๆนะครับ ตัวเบาะหลังเนี่ยไม่มีขาดเลยนะครับ อาจจะสกปรกตามการใช้งานนะ เดี๋ยวทางทางโชว์รูมเขาฟอกให้นะครับ ตัวเบาะรุ่นนี้จะเป็น push start แล้วนะครับ กุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เปิดฝาท้ายได้แบบนี้ smart keyless ถ้าเป็นรุ่นโฉมก่อนเนี่ยก็จะเป็นกุญแจไขนะฮะนี่ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบแนวเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเราลืมกุญแจไว้ด้านหลังเนี่ยแล้วปิดฝาท้ายนะ ฝาท้ายก็จะเด้งขึ้นมาให้ นี่นะครับ การเราลืมกุญแจนะครับ ปิดไม่ลงเห็นไหมข้อดีเลยนะครับของรถที่มีกุญแจแบบเป็น smart keyless แบบนี้นะฮะเบาะไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ฝั่งคนขับกระจกก็เป็นพับปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ นี่ดูฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับ พวก cruise control มีให้ โลโก้ Honda เนี่ยคมชัดเลยนะครับ ไม่มีลอกเลย รถคันนี้ไม่ค่อยได้จอดตากแดดนะครับ วางสายรับสายได้เป็นพวงมาลัย push start ก็มีไฟตัดหมอกให้อยู่แล้วนี่นะครับ ไฟตัดหมอกก็อยู่ตรงนี้ ประวัติเช็คศูนย์ครบตามระยะนะครับ ตรงนี้ที่ศูนย์เขาก่อนที่จะซื้อเข้ามาเนี่ยเขาก็มีการเช็คอยู่แล้วนะครับเลขตัวถังเช็คในระบบ Honda เนี่ยว่าเลขไมล์แท้ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ก่อนที่เขาจะเสียตังค์ซื้อจากลูกค้ามาเนี่ยเขาเช็คก่อนอยู่แล้วนะครับ ไม่มีพลาดแน่นอน ไมล์คันนี้อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง กิโลนะครับ ตัวนี้เขาเรียกหน้าจอ iMid นะผมจำไม่ผิดนะ ก็หน้าจอตัวนี้ก็แสดงสัญลักษณ์ตัวไม่ได้แสดงกล้องถอยได้ด้วยนะครับ หน้าจอกล้องถอยอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดหน้าจออยู่ตรงนี้เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะ หน้าจออยู่ที่ตัวนี้นะครับอ่ะต่อไปนะ Air Auto มีให้นะครับ เกียร์พวกนี้ออโต้อยู่แล้ว ตัวนี้แบ่งได้แบ่ง partition ได้นี่นะครับ ภายในถือว่าเรียบร้อยดีนะ สะอาดนะครับ เจ้าของท่านเดิมใช้รักษา มีรอยไหมอ๋อนี่น่าจะน่าจะวางพวกพระพวกอะไรพวกนี้นะครับ มีรอยเจิมนี่นะลบให้ได้นะครับ พวกนี้นี่รถสวยนะ ไม่มีชำรุดแตกหักอะไรเลยพวกนี้มามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ก่อนที่ทำการล้าง ฝาหน้าเดิมๆเนี่ยนะครับฝาหน้าเดิมๆเลยไม่มีถอดเลยเห็นไหมครับ รถสวยมากคันนี้ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะ Civic หนึ่งจุดแปด E Sport ปี หนึ่งสี่จดสองพันสิบห้า Minor Change แล้วนะครับคันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจัดได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะครับเป็นรถมือสองที่โชว์รูม Honda ขายเองนะคันนี้ก็รอปรับสภาพสีรอบๆคันให้อยู่นะครับเพิ่งรับเข้ามาสนใจยังไงติดต่อโอมได้นะฮะตามเบอร์ด้านล่างนะครับลงให้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะครับเปิดบริการทุกวันหยุดแค่สงกรานต์กับปีใหม่นี่แหละนะครับออปชันที่โอมบอกนะฮะครบเลยใครชอบก็หานานๆจะเจอทีนะไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามเจอกันคลิปหน้ามีรถอะไรเข้ามาใหม่ผมรีบลงให้ชมเช่นเคยนะสวัสดีครับ